โหนึกว่าพระเอกที่ไหน โคตรเท่อันนี้ไปไหนมาเนี่ยช่างคิม
ไปสวัสดีครับผม
อ้าว
เออพี่จำได้ไงเนี่ย
โอ้โหจำได้ดิ โอ้โหใครจะจำช่างคิมไม่ได้แล้วนี่ช่างคิมคือไม่คิดจะถอดหมวกครับ
เอ้ยกำลังเท
กำลังเท่ถอดข้อก่อนดีกว่า
ถอด หน่อยกันนะ
<laughs>
ร้อน
อันนี้ไปไหนมาได้ไปออกทริปมาเหรอ แล้วคันนี้นี่โอ้โหขี่ไปออกทริปนี่เป็นไงคนชมไหม
โอ้แม่งมองกันท้องถนน
มองเต็มถนนเลยเหรอ
เออ
มันจะไม่มองเต็มถนนได้ไงก็ช่างคิมเล่นขี่ราชาแห่งท้องถนนออกไป
เออ
ทำไมคนจะไม่มองถูกปะ
ถูกต้อง
โอ้โห เสียงนี่คือกระหึ่มจัดเลยเมื่อกี้
กระหึ่มจริง
อันนี้สงสัยมากเลยเมื่อกี้ท่ออะไรไม่คุ้นหน้าเลย
โอ้โหอยากรีวิวนำเสนอเป็นอย่างมากอันนี้คือท่อ
เอาก่อนเลย
SiL Biker Custom
อันนี้คือท่อสูตรร้านเหรอ
เวอร์ชัน2เวอร์ชันแรกเราเป็น Sportster
อ๋อ อันนี้เวอร์ชัน2นี่คือเปลี่ยนมาทำโมเดล touring แล้ว โอ้โหเสียงไม่ธรรมดานะ
ล้ำไปอีก
โอ้ล้ำจัดอันนี้คือเสียงบอกเลยว่าขี่เข้ามานี่เสียงกระหึ่มไม่แพ้แบรนด์นอกเลยทั้งที
ใช่แล้ว
โอ้แล้ววันนี้ขี่ราชาของเขาหนนด้วย
เฮ้ยแป๊บนึงนะพี่
ทำไม
ผมรู้สึกร้อนจัดเลยผมขอถอดเสื้อก่อน
<laughs> โอ้ทั้งคิมกำลังเท่เลย
อ่ะ แต่ว่าร้อนจริง
<laughs> เฮ้ยแต่ว่า ก็ต้องยอมเลยอะแต่เพื่อความเท่มันก็ต้องยอมใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าเสื้อที่คุ้นๆนะเหมือนยืมใครไปป่ะ <laughs> อ่ะ
เออนั่นแหละ
ก่อนอื่นเลยก็หลังจากที่ เปิดหัวกันมานานจัดก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะผมเราอยู่กันที่ร้าน SiL Biker Shop นะครับผมอยู่กับผมพี SiL Biker Shop แล้ว
คิม SiL Biker Shop นะครับ
ก็วันนี้เราอยู่กับ Harley-Davidson Road King Custom ปี 2006 นะครับผม
อ๋อ
นี่สีขาว
อันนี้วิวิดไว้
เขาอาจจะเรียกว่า Brilliant White หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้หา
<laughs>
แต่บอกเลยว่ารถสีขาวเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยเคยเห็นถูกป่ะ
มันเป็นอะไรที่ล้ำ
มันเป็นอะไรที่แบบมันดูแบบดูมีความเป็น ดูมีความหรูหรานะ
มันมีอย่างนี้เขาเรียกว่าความบริสุทธิ์
อ๋อดูมีความบริสุทธิ์แล้วช่างคิมยังบริสุทธิ์ป่ะ
เออ
ให้ท่านผู้ชมลองดูสภาพรอบคันก่อนเลยนะผมคันนี้รถปี 2006 นะแต่สภาพนี่คือเป็นไงกริบจัด
เฮ้ยแต่พี่ ไม่จะ
ก็ขี่เอาทริปมาแล้วคือบอกเลยว่าใครได้ไปนี่คือพร้อมขี่เอาทริปเลยใช่ไหม
ใช่พร้อมเลยอะ
โอ้สภาพกริบกริบกริบมากท่านผู้ชมผมบอกเลยนะ คือตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสำหรับใครที่ อยากได้รถ Harley Davidson Model Touring นะครับผม ที่ราคาไม่สูงผมบอกเลยว่าคันนี้เราเปิดไม่แรงแน่นอนแล้วก็ถ้าคิมได้เอาไป test มาแล้วขี่ไปไหนมา
ขี่ไป ปักตายก็ได้พี่
หาพี่เบา
เออไปหาพี่บ่าว
พี่เบาเป็นไงบ้างไม่รู้นะช่วงนี้เราไม่ได้พูดถึงเลยนะ
เออ เออ
แต่ช่วงนี้เขาน่าจะ อะไรนะ ทำมาค้าขึ้นอยู่นะเพราะว่าสิ่งที่เขาถนัดที่ตอนนี้เขาเปิดขายเสรีแล้วเลย
ดูไบ
ก็เดี๋ยวผมพูดถึงรถคันนี้ก่อนดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมก็คือเป็นรถปี 2006 นะครับผมรถคิงปี 2006 นะเป็นรถ King Custom เอกลักษณ์ของตัวรถ King Custom ก็ได้เลยนะเห็นไหมไฟหน้าเห็นไหมมันจะมีหมวกนี่เห็นไหม
เออ
หัวไกลแล้วมันจะมีหมวกนะ
เหมือนไดโนเสาร์ที่มีไอ้เข่าสองอันนะที่เคยเห็นไหม
อ๋อไทรเซราทอปนะ
อ่า
แล้วก็คันนี้ของแต่งเรียกได้ว่ามาเต็มคันมากๆนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมลองดูสภาพเครื่องของเขาก่อนนะก่อนที่จะไปดูอย่างอื่น
มันเงาจริงนะพี่
คือชุดสีนะคือเท่าที่ดูด้วยตาตอนนี้นะครับผมก็คือไม่เห็นถึงพวกตำหนิอะไรนะโอ้โหเม็ดสีนี่คือแบบสวยมากนี่
เขามีความเป็นไข่มุกด้วย
นี่มันแบบมีแบบแลกเกอร์ด้วยความแบบระยิบระยับนะ
อ่า
โอ้สมกับที่ช่างคิมบอกว่าเป็นขาวบริสุทธิ์จริงๆนะ
อ่า
แล้วก็จุดเด่นของรถคิงที่ชอบมากๆเลยนะคือเห็นไหมชุดพักเท้าหลังเนี่ยคือมันเหมาะสำหรับคนที่มีคนซ้อนมากๆคือมันวางได้เต็มเท้ามากๆนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมกระเป๋าสัมภาระคือมีหมดอยู่แล้ว
คือ แบบวางเต็มจัด เปิ ดโชว์ของหน่อยดิโชว์ของเรา
เปิดทั้งคิมเปิดดิ
อ่ะพี่ง้างล้างฝั่งนี้
ไม่รู้เรื่องเยอะ
โอ้เราหายไปนานอ่ะ
โอ้โหไม่จัดไม่เย็นข้างใน
อืม
อันนี้กี่ขวด
โอ้โห เราจะพูดเป็นยังไงดีอะพี่น่าจะได้ลังหนึ่ง
ลังเลย
น่าจะได้นะ
ได้อยู่นะ
เออลังหนึ่งได้
โอ้ โหกระเป๋าเปิดใหม่ด้วยอันนี้กระเป๋าใหม่
อืม
โอ้สภาพนี่ใหม่ทั้งคันนะท่านผู้ชมนะของแต่งคือเห็นด้วยตาเปล่าตรงนี้ก็คือรู้เลยว่ามาเต็มคันมากๆนะท่านผู้ชม
อืม
โอ้โหนี่ไฟท้ายแค่ LED มาเลยนะ
อ่า
โอ้โหเดี๋ยวเราไปดูของแต่งกันดีกว่านะท่านผู้ชมว่าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างนะผม
เราจะเริ่มได้จากไหนก่อนดีพี่
เดี๋ยวเราจะเริ่มไล่ตั้งแต่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับผมก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวแก๊ปไฟหน้าเห็นไหม
จับอ่ะ
เป็นแก๊ปไฟหน้าแต่งนะผมให้ทั้งทีมสังเกตที่ตัวล้อ อันนี้ล้อแม็กแต่ง
อ่า
เห็นปะ
ถ้ารอเดอร์มันเป็นไงพี่
ล้อเดิมมันจะเป็นแม็กเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่ใช่ลายเนี้ยแต่อันนี้คือล้อแม็กแต่งนะครับผมแล้วก็มาดูที่ตัวแฮนด์อันนี้แฮนด์เป็นตัวแฮนด์โหนนะครับผมอันนี้น่าจะประมาณ14นิ้วนะครับผมแล้วก็มีปลอกแฮนด์แต่งมาเรียบร้อยแล้ว
อ่า อืม อ่า
อันนี้คือหนึบมือนะ
นึบอันนี้นึบจริง
เวลาขี่ทางไกลนี่คือแบบเรื่องปลอกแฮนด์สำคัญมากนะท่านผู้ชมนะถ้าขี่แบบไม่หนึบหรือแบบอะไรเงี้ยมันจะมีผลอย่างมากเลย
อ่า มันจะลื่น
ใช่ครับผมเราก็มาดูตรงนี้กันล้มก็จะมีตัว fog lamp นะผมหรือสปอตไลท์ติดกันล้มนะซึ่งมาพร้อมกับตัวพักเท้า touring พักเท้าทางไกลก็เมื่อกี้ช่างคิมขี่ไปปักใต้มาได้ยืดขา
อ่า
ไหม
เยอะสิครับ
มันเมื่อยใช่ไหมมันก็ต้องมีตรงนี้ไว้นะเพราะไม่งั้นถามว่าเราจะไปยืดขายืดเส้นยืดสายตรงไหน
เมื่อย ใช่แล้ว
นอกจากพักรถบางทีเราขี่ระยะไกลเราก็ไม่อยากพักรถบ่อยๆถูกปะ
ถูกต้อง
เราก็ต้องยืดขามาพักถูกไหม
ถูกต้อง
พอดีเลยนะผมเราก็มาดูตรงนี้ตรงนี้ก็คือจะมีเป็นกองแต่งก็คือเป็นกองเฟือยนะครับผม
นะ
เป็นกอง Stage 1นะครับผม ส่วนตัวท่ออย่างที่รู้กันเลยว่าท่อตัวนี้เป็นท่ออะไรนะ
ซิล
SiL Biker Custom
แต่ถ้าพูดรอบสองยังไม่เหมือนเดิม
เวอร์ชัน2นะครับผมก็คือจะเป็น ท่อสูตรของร้านที่จะทำมาให้เฉพาะโมเดล touring
<laughs> อ่า
นะครับผมแล้วตัวนี้อย่างที่บอกไปต้นคลิปก็คือจะเป็นไฟท้าย LED แล้วตัวนี้จะคือจะมีเบาะพิงหลังนะครับผม
นี่
เล่แท้นะครับ ของแต่งคือมาเต็มมากๆนะครับผมท่านผู้ชมนะเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะสภาพคือกริบมากๆมา
กิ๊บอยู่นะพี่
คือมันสภาพคือมันกริบมากท่านผู้ชมผมบอกเลย
หัวตรงหัวเทียนเนี่ย
กริบเลย โอ้ สำหรับใครที่หารถ โมเดล touring นะครับผมที่ราคาย่อมเยาราคาไม่แรงผมแนะนำเลยว่าให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาแล้วก็มาดูคันนี้
ใช่แล้ว
ก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราลองสตาร์ทให้ท่านผู้ชมฟังอีกหนึ่งรอบนะสำหรับรถ Harley-Davidson ราชาแห่งท้องถนนอย่าง Road King ปี 2006 กับตัวท่อสูตร SiL Biker Shop มาดูความหล่อเท่ความดุดันของเขาอีกหนึ่งรอบ
จะไปพี่
เดี๋ยวมาลองฟังพร้อมกันนะครับผม
โหเสียงดีนะพี่นุ่ม
เสียงคือดุดันมากๆนะครับผมท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่า ใครที่ ชอบหารถ touring อยู่นะครับผมชอบแนวเดินทางไกลนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้คือมีมาให้พร้อมทุกอย่างและสภาพรถคือสดมากๆแล้วก็ของแต่งที่มีมาให้นี่คือค่อนข้างที่จะร่วมท่วมคันมากๆนะท่านผู้ชมนะ
ใช่พี่
โอ้แล้วคือท่อนี้คือต้อง proudly to present อีกแล้วนะกับท่อสูตร
อ่า
SiL Biker Shop เวอร์ชัน 2สำหรับโมเดล
ใช่แล้ว
touring นะ
ใช่แล้ว
ผมบอกเลยว่าใครได้ไปคันนี้คุณขี่ไปที่ไหนใครก็มองคุณขี่ไปที่ไหนก็บอกเลยว่ามีแต่คนชมว่าหล่อเท่
ถูกต้อง
ตามสไตล์รถจากร้าน SiL Biker Shop มาเข้าส่ง
ใช่แล้ว
ถูกป่ะ
ถูกต้อง
ขนาดคนขายยังหล่อเท่ขนาดนี้คนขี่จะหล่อเท่ขนาดไหน
นั่นน่ะดิ
ถูกป่ะ
ถูกต้อง
โอ้เพราะฉะนั้นถ้าอยากหล่อเท่ต้องมาซื้อรถที่ร้าน SiL Biker Shop ถูกป่ะ
ถูกต้อง
ก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของราคากันดีกว่านะครับผมสำหรับคันนี้ Harley-Davidson Road King Custom นะครับผมปี 2006 นะครับผมสภาพกริบๆขนาดนี้ของแต่งทุกท่วมราคาเปิดอยู่ที่ 585,000 บาท
เฮ้ย
เนี่ย โมเดล Touring นะครับผม
ต้องออกแล้วมั้งเนี่ย
Touring นะครับผมเป็น Road King นะครับผมราคา 585,000 บาท ฟังไม่ผิดนะ Road King ปี 2006 นะ ย้ำมาอีกครั้งว่า 585,000 บาทสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจนะผมคันนี้ราชาแห่งท้องถนนอยากเป็นราชาแห่งท้องถนนสักครั้ง บอกเลยว่าราคานี้จับต้องได้ไม่ยากแน่นอนที่สำคัญคือจัดไฟแนนซ์ได้ ใครสนใจติดต่อกันเข้ามาที่ร้าน
SiL Biker Shop นครปฐมนะครับ
ถูกต้องนะครับผมก็เช่นเดิมสุดท้ายนี้ฝากคันนี้ไว้นะครับผม Harley-Davidson Road King ปี 2006 จากร้าน SiL Biker Shop นครปฐมนะครับผมเช่นเดิมใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับร้าน SiL Biker Shop นครปฐมด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและก็รถคันใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมพี SiL Biker Shop แล้วก็
คิม SiL Biker Shop นะครับ
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ